ครับ วันนี้เรามาพักที่ ไร่เจ้าเอย เส้นด่านขุนทดชัยภูมิครับ มารอบที่สองแล้ว รอบแรกคือประทับใจมาก ตั้งใจละว่าผ่านมาจะมาพักอีก ที่พักดี ห้องอย่าง perfect อ่ะ โอ้ ลาน ที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย ลมหนาวมาบรรยากาศดีมากเลย เย็นฉ่ำเลยอ่ะ นี่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา หอไอเฟล ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ครับ จัดสวยได้ดีมากจัดสวนได้ดีมากเลย สวย นี่ อีกหนึ่งสิ่งมาใหม่ คิงคองยักษ์ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเดินเข้าไปดูในสวนก่อน นี่ นั่งจิบกาแฟ ตอนกลางวันอากาศดีมากเลย สวยดี มีหลายซุ้มหลายแบบอะ ว้าว โอ้โห คิงคองยักษ์ ห้องราคาเตียงเดี่ยวคืนละ600อันนี้เป็นฝั่ง อันนี้ห้องใหม่ ห้องใหม่เพิ่งเสร็จ ชุดที่แล้วยังทำไม่เสร็จเลย นี่โซนที่ทำเสร็จใหม่ ชุดนี้เป็นเตียงคู่ ไทรเซราทอป มาไงเนี่ยโดดอยู่ตัวเดียวเลย ตัวนี้จะเป็นพูลวิลล่า พูลวิลล่าคืนละ2,800นี่น้องใหม่เพิ่งมา ว้าว อย่างใหญ่ ครับ คลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อน ใครผ่านมาเชิญแวะได้นะครับ บรรยากาศดีมาก ห้องก็ดี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขับไปแวะไป